สวัสดีค่ะ กินข้าวกับเจ้ยค่ะ วันนี้เจ้ยไม่ทำข้าวนะคะ กินข้าวข้างบ้านกันค่ะ ไปกันค่ะ ค่ะ นี่ค่ะหมู่บ้านเจ้ยนะคะ เจ้ยอยู่นี่ค่ะ หนาวมากๆค่ะหกองศาค่ะ ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ ไปค่ะ ไปกินข้าวกันค่ะ นี่นะคะ หมู่บ้านเจ้ยค่ะ บ้านเจ้ยนี่สะดวกสบายมากค่ะ ติดทุกอย่างเลยค่ะ ติดอำเภอ ติดร้านกับข้าว ติดร้านขายกับข้าวค่ะ เดี๋ยวแยะไปดูกันค่ะ นี่ค่ะห้องอาหารของเราค่ะ ร้านขายของค่ะข้างล่างค่ะ ไปกันค่ะ นี่ค่ะ ห้องอาหารญี่ปุ่นนะคะ บุฟเฟ่ค่ะ โอซาก้าค่ะ ที่นี่เขาอร่อยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ข้างในค่ะ บรรยากาศในร้านค่ะ ร้านข้างบ้านนะคะ นี่ค่ะ จานแรกค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ
Ouais.
สาเกญี่ปุ่นนะคะ มาลองชิมกันค่ะป๊าป๊าชิมไหมคะ ชิม อืม จานที่สองของเจ้ยค่ะ เลี้ยงไหวบ่น้ออายจ๋า แซ่บๆค่ะ จานที่สามค่ะ
Ok, bah, on va essayer de faire ça.
ซุปเต้าหู้ค่ะ อร่อยมากๆค่ะ เนื้อพันชีสนะคะ ลูกชิ้นเนื้อค่ะ ลูกชิ้นหมูค่ะ ไก่ค่ะ กวางกินคนเดียวค่ะ กลับบ้านกันค่ะ อิ่มแล้วค่ะ ไม่ว่าจะร้อนหรือหนาวเจอก็ต้องมาเลสรองข้างบ้านค่ะ อร่อยค่ะ แซ่บค่ะ